ก็น่าไหม เสียงกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรจนาเกินดี ผู้ที่เป็นมะเร็งลำไส้ วันนี้ได้มาอัดคลิป ไอ้วิดีโอนะคะ ใครดูใครชมก็ ชมเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวมาพูดความจริงให้ฟังค่ะ แต่ก่อน เรายังไม่กินยาตัวนี้ อาการของเราไม่ดีขึ้น มะเร็งลำไส้ระยะสามค่ะ แต่ในลำไส้น่ะมันหายแล้วไปผ่าตัดมา ต่อลำไส้ ตอนนี้ลำไส้มันก็หายแต่มันขึ้นปอด มะเร็งน่ะมันลามขึ้นปอด หมอนัดไปตรวจทีไรมะเร็งก็ไม่ลดสักที เขาก็เลยนัด เขาก็เลยไม่นัด เขาว่ามะเร็งเราไม่ลด เข้ายาก็จบคอร์สค่ะ เข้ายาเคมีก็จบคอร์สแล้ว เราก็เลยมาอยู่บ้าน แต่ก่อนพี่พี่น้อยจุลมณีวงเสนาน่ะ ก็แนะนำเรามาปีที่แรก ปีที่แล้วเราก็ไม่สนใจ ไม่สนใจอยากซื้ออยากกิน หมอว่าไม่ให้กินยาไอ้สมุนไพรกับเคมีมันเข้ากันไม่ได้ เราก็ไม่กิน เราก็ไม่กิน แต่ตอนนี้เราก็เลยมากิน เพราะเรากลัวตายไง ใครจะไม่กลัวตาย ยังมีความห่วงอยู่นะคะ ยังไม่แก่เลย อายุเราก็ประมาณสี่สิบกว่าปีค่ะ พศสิบห้า เราก็เลยมากินยาหันมากินยาสนใจยาพี่น้อยจุลมณีวงเสนา สมุนไพรจีนโหย่งเหิงนี่แหละค่ะ อยู่ในรูปนี่แหละค่ะ อาการเราก็ดีขึ้น กินมาประมาณ กินมาได้ไอประมาณ ไอสองขวดใหญ่กับสองขวดเล็กค่ะ อาการเราก็ดีขึ้น ก่อนกินน่ะ ท้องก็อืด ไม่ถ่าย ไม่นอน นอนก็ไม่หลับ กินก็ไม่ ไม่หิว ไม่อะไรเลย กินข้าวก็ไม่อร่อย นอนก็ไม่หลับ ท้องก็อืด แต่พอเรามากินยาตัวนี้น่ะ ประมาณได้อาทิตย์กว่า มันก็รู้เลยค่ะ ว่าดีไม่ดีแค่ไหน พูดความจริงนะคะ ไม่ได้โกหกค่ะ ความจริงล้วนๆค่ะ เราจะโกหกไปทำไม คำละเราก็ไม่ได้ เราต้องพูดความจริงให้ฟัง ไอ้คนที่เป็นเหมือนเราเนาะต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจกินนะคะ ตอนนี้เราเนาะสบายไปทั้งตัวค่ะ กินก็แซ่บ นอนก็หลับ อะไรร่างกายอะไรเราก็ดีหมดค่ะ แต่ก่อนเรานะถึงอ้วน แต่แต่หน้าตาเราไม่ ไม่สุขภาพเราก็